ต่อไปให้ โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านกำหนดเจริญสติร่วมกันในภาคเช้า การเจริญสติ ก็ให้เราพิจารณาดู ตัวเองเป็นสำคัญ บางคนบางท่าน มัวแต่หลงระเริงกับเรื่องของคนอื่น ซึ่งในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ท่านก็ไม่ได้ให้เราสนใจจริยาของบุคคลอื่น ไม่ว่าเขาจะดีหรือชั่วอย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจ ในทางกลับกัน ท่านให้เรามองหาความเลวความชั่วของตัวเอง แต่อย่าไปคิดว่าเราดีเราเลิศเราประเสริฐกว่าบุคคลอื่นๆ ถ้าเราคิดแบบนี้ก็แสดงว่าเรายังประมาทยังหลงตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นในทุกๆวัน เราจึงต้อง มองหาข้อบกพร่องข้อผิดพลาด หรือความชั่วความเลวของตัวเองอยู่เสมอ การเป็นโยคีเป็นนักปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา โดยเฉพาะวันแบบนี้คือวันรักษาอุโบสถศีล วันธรรมสวนะ หรือวันนี้ก็คือวันลาศีล เราก็ตั้งใจลุกตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะปรารภความเพียรเผากิเลส แบบนี้เป็นการฝึกตัวเอง คือฝึกเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตจากใจของเรา ในเมื่อเราตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าเราแสวงหาความดีเป็นอันดับแรก ตลอดทั้งวัน จนกว่าจะถึงค่ำตอนที่เราหลับเรานอนเนี่ย ก็ต้องสร้างแต่กุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับกายใจของเราอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่เราควรทำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยเลยแม้แต่นิดเดียว บางครั้งบางทีเนี่ยเราสวดมนต์เราปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำก็จริง ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เราตั้งใจมาก แต่พอเราหยุด สวดมนต์หยุดปฏิบัติธรรม พอออกไปเจอกับสิ่งแวดล้อมภายนอก มันก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วย กิเลสเต็มไปด้วยอุปกิเลสต่างๆที่จ้องจะเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละเราจึงเปิดสัมผัสก็คือเปิดตาเปิดหูจมูกลิ้นกายใจที่เรียกว่าอายตนะภายใน เปิดรับอายตนะภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถูกต้อง อยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่สัมผัสของเรามันเปิดรับอยู่ ก็ต้องใช้สติเป็นตัวควบคุม ใช้สัมปชัญญะคือมีความรู้ตัวทั่วพร้อมว่าสิ่งที่เรากำลังจะเสพ หรือสิ่งที่เรากำลังจะสัมผัสเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันไม่ใช่ของดีนะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องระวัง เมื่อผ่านเข้ามาก็ให้สักแต่ว่าผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปอย่าเก็บมาใส่ใจ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา ควรถือปฏิบัติอย่างง่าย ทีนี้ในการปฏิบัตินอกจากเราจะฝึกในเรื่องของกำลังใจแล้ว เราก็มาพิจารณาสิ่งที่เป็นของคู่กับใจก็คือกาย เพราะว่ามนุษย์ก็ประกอบไปด้วยกายกับใจเท่านั้น กาย อย่างที่เราได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่เสมอว่าเรามาอาศัย มาอยู่เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว บางคนอยู่ได้ห้าสิบกว่าปี ร่างกายก็เป็นเพียงแค่ภาชนะที่เรามาใช้ ถ้ามันแตกมันชำรุดไปก็ต้องคืนเข้าไป บางคนอาศัยกายนี้อยู่ถึง หกสิบเจ็ดสิบ ปีไปแล้ว ก็อย่าคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอด เมื่อภาชนะหรือว่าร่างกายเรือนนี้มันชำรุดทรุดโทรมแตกสลายหายไป เราก็ต้องคืนเข้าไป แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือดวงจิตที่มาอาศัยกายอยู่เนี่ย ต้อง พยายาม ซักฟอกขัดเกลาจิตใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ใจของเราหลงละเลงไปกับกาย ที่เราสวดมนต์กันอยู่ทุกวันในเรื่องของ ขันธ์ทั้งห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ถ้าเรายังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ การปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ผลเพราะการปฏิบัติท่านให้เราตัดขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่บายง่ายๆมันก็คือร่างกายของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้น เราจึงสวดเราจึงสาธยายกันอยู่เป็นประจำทุกๆครั้ง รวมถึงบทที่เราสาธยายที่บอกว่า ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันเป็นของหนักเราแบกไปแบกมาแบกมาแบกไปอยู่ทุกวัน ถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติธรรม จริงๆจะไม่รู้หรอกว่าขันธ์มันหนักจริงๆ แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วมีโอกาสใช้ปัญญาพิจารณาอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะมองเห็นความหนักของขันธ์ที่อยู่ในกายของเรา เมื่อเราเห็นมันหนักแล้วเราก็ต้องวาง เปรียบเสมือนเราไปถือของที่มันหนักมากนะ เราลองไปยกถังน้ำใบใหญ่ๆ ไปยกหม้อใบใหญ่ๆ ไปยกสิ่งของเครื่องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันหนักมากๆขันธ์ก็เปรียบเสมือนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเหล่านั้นนั่นแหละมันหนัก เมื่อมันหนักมากเราถือนานๆได้ไหม ถือนานๆก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องปล่อยจำเป็นที่จะต้องวางลง ขันธ์ก็เช่นกันก็ต้องปล่อยต้องวาง แต่ว่าในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีขันธ์ที่เราควรจะภาวนาควรจะเจริญให้เกิดมีขึ้นในใจ ท่านเรียกตรงกันข้ามกับขันธ์ห้าว่าธรรมขันธ์ คำว่าธรรมขันธ์ก็หมายถึง กองแห่งธรรม กลุ่มแห่งธรรมะ ที่เป็นกุศลธรรมก็คือเป็นสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ที่เราควรถือปฏิบัติควรเจริญ ในธรรมขันธ์ท่านก็แยกไว้ถึงห้ากองด้วยกัน แต่ว่าก็จะหยิบยกเฉพาะสิ่งที่เราพอจะเข้าใจได้ง่ายนั่นก็คือ ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์แล้วก็ปัญญาขันธ์ คำว่าศีลขันธ์ก็คือหมายถึงกองแห่งศีล กองแห่งศีลคืออะไร ถ้าในทาง ธรรมะก็คือในทางการเรียนการสอนของพระสงฆ์สามเณร ก็คือปาติโมกขสังวรศีลการสำรวมในศีลในปาติโมกข์ อินทรียสังวรการสำรวมในอินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละไม่ได้ไกลตัวเรามากไป เป็นสิ่งที่เราพิจารณาได้ใช้ปัญญาพิจารณาก็มองเห็นได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการหยิบยกเอาอริยมรรคมีองค์แปด มาจับเข้ากับ ศีลขันธ์สมาธิขันธ์แล้วก็ปัญญาขันธ์ อย่างศีลขันธ์เราก็เอาอริยมรรคมีองค์แปดในส่วนของสัมมา กัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ก็คือการงานที่เราได้ทำอาชีพที่เราได้ ประกอบอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นอาชีพหรือเป็นการงานที่สุจริตถูกต้องตามครรลองของธรรมหรือไม่ เมื่อใดที่มันมีทุจริตเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าศีลหรือการปฏิบัติของเราเนี่ยเริ่มจะบกพร่องแล้ว เมื่อศีลมันบกพร่องสมาธิขันธ์ก็คือของแห่งสมาธิที่เราทำที่เราภาวนาอยู่ ในทุกๆครั้งที่มีโอกาสมันก็จะไม่เกิดผล ปัญญามันก็ไม่เกิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สติปัญญาของเราในทางที่ถูกต้องก็คือใช้ในการพิจารณาธรรมะให้มาก ปฏิบัติให้มาก ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งเลยตรงนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขันธ์ที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นของหนักท่านให้ละ แต่ถ้าเป็นธรรมขันธ์คือกองแห่งธรรมที่เราควรถือปฏิบัติควรเจริญเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราควรจะ เจริญให้มากประพฤติปฏิบัติให้มากก็จะเกิดประโยชน์กับการปฏิบัติของเราสืบไป ต่อไปก็จะงดใช้เสียงให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรม ภาวนาไปตามอัธยาศัยจนกว่าจะสมควรแก่เวลา